จากชีวิต ที่อยู่ลำพังไม่มีจุดหมาย
คุณจะบ้าหรือไง
ใช่ ผมคงบ้า
ทำไมอะคะ ทำไมคุณต้องรักฉันมากขนาดนี้ด้วย
คุณอย่าถามอะไรผมเลย ผมเองก็ไม่เข้าใจ ผมรู้แต่ว่า เวลาที่ผมไม่มีคุณ มันทรมานขนาดไหน ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ยอมเสียคุณไปอีกแล้ว ผมรักคุณ
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเจอรักแท้จริง ในหัวใจ ที่เธอมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอ ชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลงตราบที่ฟ้าและดาวยังคงไม่หาย
ขอบคุณนะคะคุณวี
ความรักของฉันจะยังหายใจ
ขอบคุณนะ
กับเธอ อยู่เสมอ อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเธอรักแท้จริงในหัวใจ ที่จะมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้น
คุณบรรเจิดคะ คืนนี้คุณจะนอนค้างที่โรงแรมอีกหรือเปล่าคะ ค่ะ
แก้วขอโทษนะคะ อย่าทิ้งแก้วไปเลยนะคะ แก้วอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ
ฮัลโหลแก้ว
พี่เดชคะ แก้วไม่เหลือใครแล้วค่ะ ไม่มีใครรักแก้ว แก้วเหลือแต่พี่เดชเพียงคนเดียวนะคะ
แก้ว นี่แก้วพูดอะไรอ่ะ
คุณบรรเจิดเขาทิ้งแก้วแล้วค่ะ
อะไรนะแก้ว
พี่เดชมาหาแก้วนะคะ แก้วไม่อยากอยู่คนเดียว
พี่ไปไม่ได้ ยังไงแล้ว พี่ก็จะไม่ทรยศคุณบรรเจิดเขาอีก
ถ้าพี่ไม่มา เราคงไม่ได้เจอกันอีก มางานศพแก้วด้วยนะคะ
แก้ว แก้ว
เมื่อไหร่พี่เดชจะมาเนี่ย
จอดตรงนี้นะครับ
พี่เดช
แก้ว แก้ว แก้วแก้ว แก้ว แก้วอยู่ไหนแก้ว แก้ว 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 ไม่
พี่เดชปล่อยแก้วนะคะ
ไม่
ปล่อยแก้วนะพี่เดชปล่อย
พี่ แก้วทำแบบนี้
ปล่อย
ทำไมแก้วคิดสั้นแบบนี้อ่ะ
แก้วไม่เหลือใครแล้ว คุณบรรเจิดทำแก้วเจ็บ พี่เดชก็ทำแก้วเจ็บเหมือนกัน ทุกคนบอกว่ารักแก้ว สุดท้ายก็ทิ้งแก้วไปหมด
แก้ว คุณบรรเจิดท่านรักแก้วมากนะ ถ้าแก้วทำตัวดีๆมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้
พี่เดช
แก้ว พี่เคยบอกแก้วแล้วใช่ไหม แต่แก้วไม่ยอมฟังพี่
ใช่ แก้วมันชั่ว แก้วมันเลวแล้วพี่จะมาห้ามแก้วทำไมปล่อยให้แก้วเลยตายไปทุกคนจะได้พอใจ
อยู่ลำพังไม่มี
แก้วแก้ว ไม่ไม่ไม่
ปล่อยแก้วนะพี่เดชปล่อยแก้วนะ
ไม่
ในวันที่แก้วต้องการใครแก้วจะไม่เหลือใครเลยพี่เดชไม่รักแก้ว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 
พี่รักแก้ว พี่รักแก้วนะ
เดชไม่ได้หลอกแก้วนะคะ พี่เดชจะทิ้งแก้วนะคะ นะคะพี่เดช
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเจอรักแท้จริงในหัวใจ ที่เธอมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง
แก้ว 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 มีอะไรเหรอแก้ว
คุณบรรเจิด คุณบรรเจิดฟังแก้วอธิบายก่อนนะคะ
ทำไมทำไมจะทำแบบนี้ทำไมทำไม ทำไม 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 ทำไม
คุณบรรเจิดหยุดนะคะ คุณบรรเจิดหยุดนะหยุดค่ะคุณบรรเจิดคุณบรรเจิดหยุด หยุดค่ะ
ผมทำผิดกับท่าน ผมทรยศท่าน ท่านฆ่าผมนะครับ
ฆ่าแกแล้วฉันจะหายเจ็บอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น คงจะเจ็บน้อยกว่านี้ ทำไมเด็ก ทำไมต้องเป็นแก ทำไม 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 ทำไม
คุณบรรเจิดคะ แก้วเคยบอกแล้วไงคะว่าพี่เดช
ปล่อย
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเธอรักแท้จริงในหัวใจ ที่จะมี